มื้อเช้าเลยแซงคาถาหลวงพ่อคูณท่านนะ หลวงพ่อคูณพูดเป็นคติดีนะเพราะงั้นเราจึงออกมาพูดเรื่อยๆ เป็นคติดี มื้อเช้ามันแซงหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อติดเครื่องยัง เข็มยังไม่ขึ้นถึงไหนมันโดดลงรถแล้วนี่นะมื้อเช้านี่นะ หลวงพ่อคูณยังวิ่งไปขนาด90มันโดดลงนะ แล้วเรา พอมองเห็นอาหารก็เท่ากับเริ่มติดเครื่อง มันจะโดดลงแล้วอยู่โอ้ยเดียวขึ้นซะก่อนยิ่งเหรอวะ เลยเป็นเอา ธรรมะของหลวงพ่อคูณมาพูดเป็นคติดี มาต่อว่าผู้เฒ่าเจ้ ตัวประมาทเอง คึกขนองความคึกขนองเป็นความประมาท ไม่รู้เหตุรู้ผลมีแต่ความคึกขนองลากไปลากไป ไม่คำนึงความผิดถูกชั่วดี นี่แหละความคึกขนองมันดันไปเลย ได้คาถาจากท่านแล้วไปก็ขับรถวิ่งใหญ่เลยใช่ไหม เหยียบคันเร่ง140มันก็พาลงคลองมาสิ แล้วก็กลับมาต่อว่าท่านมาคาถาหลวงพ่อทำไมไม่คุ้มครองลูกหลานล่ะ พา ลงคลองแล้ว รถคันนี้ออกจากหลวงพ่อไปก็ วิ่งเลยพาลงคลองอ่ะ หลวงพ่อก็สูเหยียบคันเร่งเท่าไหร่ บอกว่า140ว่าโอ้ยถึงขนาด140แล้วกูโดดลงรถตั้งแต่ วิ่งถึง90นะ เอากูเอาตัวรอดกูจะไปคุ้มครองสูได้ยังไงว่าฟังหน้าฟังนะวิ่งหน้าสิ กู เอาตัวรอดกูจะไม่พ้นอย่างนั้นแล้วกูจะไปคุ้มครองสูได้ยังไงขนาด140แล้วนี่ว่า ตั้งแต่กู90กูก็เกือบเอาตัวไม่รอดกูโดดลงแล้วกูจะไปคุ้มครองสูได้ยังไงนั่นเข้าท่าดีนะ <laughs> เข้าท่าดีนะเพราะว่าเราจะมาเป็นคติ มันรับกันได้ดี นี่เขามาพิจารณาซึ่งมองภายใน ของระหว่างที่เหตุกับธรรมฟัดกันแบบนี้พี่น้องหลายจำไว้นะ ผู้ไม่เคย กิเลสมันออกเพ่นพ่านไม่มีใครต่อกรมันได้เลย เพราะฉะนั้นมันจึงสนุกสร้างฟืนสร้างไฟเผาไหม้ทั่วโลกดินแดน มีตั้งแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนแต่กิเลสมันก็หลอกไปเรื่อยๆความหวัง เนี่ยความหวังจูงไปเรื่อยนะ หวังอยากร่ำอยากรวยอยาก ดีอยากเด่นอยากมีชื่อมีเสียงอะไรหวังหวังหวังไอ้ตัวนี้อยากดึงไปไม่คำนึง เวลามัน จะหามันก็หาขอให้ได้เท่านั้นไม่คำนึงเหตุผลมาสิ ไปใหญ่ไปใหญ่เลย กิเลสมันพาโลก เหยียบ140 160ไปเรื่อย ผู้ตกคลองก็ตกไปเรื่อยผู้เหยียบคันเร่งก็เหยียบไปเรื่อยสินี่พวกเราพวกตกคลองก็ตกเกลื่อนไปพวกเหยียบคันเร่งก็เหยียบไป พวกที่จะมาคำนึงมาต่อว่าหลวงพ่อคูณมีน้อยมากนะ นี่เขายังมีเขาไปแล้วเขาเหยียบ140เขากลับมาต่อว่าหลวงพ่อคูณ ท่านก็ตอบรับกันเลยว่าสูเหยียบคันเร่งเท่าไหร่ เหยียบ140ท่านก็ตอบทันทีแล้วโว้ยขนาด140กูโดดลงตั้งแต่ คันเร่งถึง90เท่านั้นเอาตัวรอดกูก็จะไปไม่รอดกูจะตายกูจะไปคุ้มครองสูได้ยังไงฟังที่หน้า ฟังหน้าฟังนะ นี่แหละเวลา นักปฏิบัติเท่านั้นจะพูดออกมาได้นะ ไม่ปฏิบัติพูดไม่ได้เรื่องเหล่านี้ไม่ทันกัน นักปฏิบัติ กิเลสก็เกิดธรรมก็เกิดกิเลสก็ทำมีหาทางต่อสู้กับธรรมธรรมก็ต่อสู้กับกิเลสต่างกันต่างอันต่างฝ่ายต่างฟาดกัน อันนี้เวลามันถึงขั้นกำลังวังชามันมีพอๆกันแล้ว มันรวดเร็ว มวยแชมเปี้ยนนี่มองไม่ อย่าไปเข้าไปเทียบนะ ระหว่างกิเลสกับธรรมฟาดกันนี่เร็วยิ่งกว่านั้นอีกนั่นมันเป็นหัวใจเองนะ เราไม่ได้ไปตกไปแต่งทักเป็นเองประหนึ่งว่าเราอยู่เหมือนว่าเรายืนดูอยู่ ระหว่างกิเลสกับธรรมฟาดกันบนหัวใจ หัวใจคือเวที